พบกับบูธธนาคารออมสินในงาน Money Expo ระยองครั้งที่ 4 นะครับ สามารถที่จะไปฝากนะครับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 2.5 ปี รับดอกเบี้ยสูงแบบ step up นะครับแบบขั้นบันได ยิ่งฝากนานยิ่งคุ้มนะครับ แถมภายในงานยังได้นะครับของรางวัลอีกด้วยนะครับ เป็นตัวกระเป๋านะครับกระเป๋า GSB Melody Bag นะครับไป 1 ใบเลยนะ แต่มีเงื่อนไขอยู่ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ ตอนนี้นะครับมีงาน Money Expo ระยองครั้งที่ 4 จัดวันที่ 2 ถึง 4 กันยายน 2565 ที่เซ็นทรัลระยองนะครับ สามารถพบนะครับกับบูธธนาคารออมสินพร้อมของรางวัลมากมาย และก็สินเชื่อเงินฝากนะครับต่างๆ สามารถที่จะไปดำเนินการได้ภายในงาน มีของแถมมีลุ้นรับของรางวัลต่างๆ มากมายเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการฝากสลากออมสินอะไรเงี้ยนะครับ ภายในงานได้นะ จัดที่เซ็นทรัลระยองนะครับ ลองไปดูนะ โดยเฉพาะเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 2.5 ปีนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุก 6 เดือนไม่เสียภาษี เปิดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 2.5 ปีนะครับ 100,000 บาทขึ้นไปภายในงานรับกระเป๋า GSB Melody Bags นะครับ เรียกว่าการเปิดบัญชีเงินฝากนะครับ นอกจากจะไม่เสียอะไรแล้วนะ ได้ดอกเบี้ยอีก แถมได้กระเป๋าอีกด้วยภายในงาน คุ้มขนาดนี้นะครับ ต้องจัดแล้วนะครับ โดยดอกเบี้ย 5% สูงสุดเนี่ย มันเป็นแบบ step up แบบขั้นบันได โดยเดือนที่ 1-6 นะครับ ได้ 0.625 ต่อปีนะครับ ร้อยละ 0.25 ต่อปี เดือนที่ 7 ถึง 12 ร้อยละ 1 ต่อปีนะครับ เดือนที่ 13 ถึง 18 ร้อยละ 1.25 ต่อปี เดือนที่ 19 ถึง 24 ร้อยละ 1.25 ต่อปี เดือนที่ 25 ถึง 30 ร้อยละ 5 ต่อปีนะครับ อัตราเฉลี่ยดอกเบี้ยเฉลี่ยร้อยละ 1.83 ต่อปีนะครับ เทียบเท่าเงินฝากประจำ 2.15% ต่อปีนะถอนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็บุคคลธรรมดาไม่หักภาษีณที่จ่ายเด็ดๆอย่างนี้นะครับ ต้องไปฝากหน่อยนะ โดยฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทนะครับ เปิดบัญชี 1,000 บาท ฝากเพิ่มครั้งต่อไปไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทนะครับ ง่ายๆ ตอนนี้ยังเปิดให้ฝากอยู่นะครับ ใช้เป็นเงินฝากไว้ใช้จ่ายก็ได้ หรือเงินฝากเก็บออมนะครับสำหรับใครที่มีเงินก้อนใหญ่อยากจะได้ดอกเบี้ยสูงก็ฝากไว้เก็บออมนะครับ อุ่นใจกว่านะครับ พิเศษสูตรทำธุรกรรมและกิจกรรมนะครับที่บูธธนาคารนะครับ Money Expo นะระยอง 2022 นะครับก็รับของรางวัล นะครับฟรีเลยของรางวัลต่างๆนะครับรายละเอียดต่างๆธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขโปรโมชั่นของแจกของสมนาคม ของสมนาคุณภายในงานนะครับทั้งนี้การเปลี่ยนแปลง หลักเกณฑ์และเงื่อนไขเป็นไปตามประกาศของธนาคารโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับและข่าวสารทางการเงินนะครับจะมาให้ท่านผู้ชมนะครับได้รู้ก่อนใครอย่างแน่นอน